สวัสดีครับ วันนี้ก็ ขอมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจเป็นกล้ามเนื้อชนิดพิเศษพบได้ในบริเวณหัวใจเท่านั้น ถึงแม้จะมีลักษณะบางประการคล้ายกับกล้ามเนื้อลายและกล้ามเนื้อเรียบ แต่หน้าที่ของกล้ามเนื้อหัวใจกลับแตกต่างจากกล้ามเนื้อชนิดอื่นๆอย่างได้ชัดเจน ในบางครั้งกล้ามเนื้อหัวใจอาจถูกเรียกในทางการแพทย์ว่าไมโอคาเดียม อ่า เป็นกล้ามเนื้อชนิดพิเศษที่ทำงานตลอดเวลา จึงต้องการสารอาหารและพลังงานมาก ลักษณะเฉพาะของกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจเป็นกลุ่มของเนื้อเยื่อที่พัฒนามาจากเซลล์ชั้นกลางนั่นเองนะครับ ของตัวอ่อนทั้งในมนุษย์และสัตว์หลายชนิด เมื่อนำเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจที่เจริญเต็มที่มาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์จะพบได้ว่ามีลายคล้ายกับกล้ามเนื้อลาย ในบางตำราจึงจัดให้เป็นกล้ามเนื้อลาย ชนิดหนึ่งอย่างไรก็ตาม กล้ามเนื้อหัวใจยังมีลักษณะหลายประการที่เหมือนกัน กล้ามเนื้อเรียบ กลไกการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจเป็นกล้ามเนื้อที่ไม่ทำงานภายใต้การควบคุมของจิตใจ หรือนอกเหนือจากการควบคุมของจิตใจ แต่จะทำงานตอบสนองต่อการควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ โดยคุณสมบัติพิเศษของกล้ามเนื้อหัวใจคือสามารถหดและคลายตัวได้อย่างอัตโนมัติเลย และเป็นกล้ามเนื้อชนิดเดียวที่ทำงานตลอดเวลา ไม่มีการหยุดพักเลยนะครับ หน้าที่ของกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจทำงานด้วยการบีบตัวสลับกับการคลายตัวเป็นจังหวะเป็นจังหวะอย่างนี้นะครับ เพื่อทำให้ระบบไหลเวียนเลือดในหัวใจสามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ปกตินั่นเองอืม ของหัวใจนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะหาสาระดีๆมาเพิ่มอีกนะครับ ขอบคุณครับ